หลังจากใช้ปุ๋ย 12 ซีซีเราไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ10 ซีซีต่อเป้ผมฉีดไปประมาณ4 รอบครับปลูกไปประมาณ8 ไร่ครับโอ้โหนี่เก็บมาจะ2 เดือนแล้วครับถั่วฝักยาวที่แรกฝักยาวกว่านี้นะครับนี่ปลายเถาแล้วนะ
แล้วรอบหนึ่งนี่ได้กี่กิโลคะพี่
รอบหนึ่งก็200 กว่าโล300 โลอ่ะ
ได้เงินรวมเท่าที่เก็บมา2 เดือนเนี่ยรวมเป็นเท่าไหร่แล้วคะ
ถั่วนี่
ประมาณ
ประมาณน่าจะแสนกว่านะ
แสนกว่าแล้วลงทุนไปเท่าไหร่คะพี่
ประมาณสัก3,000ได้มั้ง
ลงทุนถั่ว 3,000
ครับ
ปลูกแต่เมื่อไหร่คะ
ปลูกตั้งแต่เดือนอะไรนะ เดือน กันยาครับ
กันยาใช่ไหมต้นเดือนหรือปลายเดือนคะ
ใช่ ฮะ
ต้นเดือนกันยาเนาะ
ต้นเดือน ครับ
แล้วฉีดปุ๋ยเราไปกี่รอบคะ
ผมฉีดไปประมาณ4 รอบครับ
4 รอบใช่ไหมครั้งหนึ่งนี่ต่อน้ำกี่ซีซีกี่ซีซีต่อน้ำ
ใช่ครับ น้ำนี่ผม หลอดเล็กกันนะ
ค่ะ10 ซีซี
ใช่ 10 ซีซีต่อเป้
หนึ่งเป้คือ20 ลิตร
ใช่เก่ง
แล้วฉีดได้เยอะไหมคะเราปลูกกี่ไร่คะที่เนี่ย
ปลูกไปประมาณ8 ไร่ครับ
8 ไร่แล้วถังเดียวเนี่ยฉีดทั้ง8 ไร่หรือเปล่าคะ
ใช่ถัง200 ลิตรแล้ว8 ไร่เลย
ถ้า200 ลิตรคือ 8ไร่
ถ้าผมฉีดเป็นละอองฮะ
อ๋อ200 ลิตรฉีดได้8
เป็นละออง
ไร่เลยต่อหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วครั้งแรกที่ได้เนี่ยถั่วฝักยาวนี่ฝักยาวกว่านี้ไหมคะ
ถั่วฝักยาวที่แรกฝักยาวกว่านี้นะครับนี่ปลายเถาแล้วนะปลายเถายัง
ไปแถวรอบที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
โอ้โหนี่เก็บมาจะ2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนนี่เก็บไปกี่รอบไม่ได้นับ
ไม่ได้นับเลย
ใช่ไหมคะ
ถ้าวันเว้นวันนะ
เก็บวันเว้นวันแล้วรอบหนึ่งนี่ได้กี่กิโลคะพี่
ครับ รอบหนึ่งก็จุดนี้ก็200 กว่าโล300 โลอ่ะ
ต่อหนึ่งรอบนะคะ
ครับครับ
นี่เกิน20 รอบแล้วเนาะ
เกินก็เกินครับนี่มัน2 เดือนแล้ว
แต่ปกตินี่ถั่วเก็บ20 รอบนี่ก็เต็มที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แต่หลังจากมาใช้ปุ๋ยเนี่ยมันเก็บรอบได้มากขึ้นไหมคะ
ใช่ใช่ที่แรกผมจะโละอยู่แล้วอ่ะวันที่นี้ว่ามันออกดอกข้างบนต่อเลยผมก็เอาไว้ต่อเลย
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วรสชาติเป็นไงคะ
ใช่ รสชาติกรอบครับ
กรอบดีอยู่นานแล้วแม่ค้าชอบไหม
ครับครับ แม่ค้าชอบครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามันจะไม่เหี่ยวง่ายโทรสั่งกันเลย
เมื่อวานก็โทรสั่งกัน ครับ
แล้วรอบนี้ค่ะได้เงินรวมเท่าที่เก็บมา2 เดือนเนี่ยรวมเป็นเท่าไหร่แล้วคะ
ถั่วนี่
ประมาณ
ประมาณน่าจะแสนกว่านะถั่ว
แสนกว่าแล้วลงทุนไปเท่าไหร่คะพี่
ลงทุนไปไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ
ถึงหมื่นไหม
ประมาณสัก3,000ได้มั้ง
ลงทุนถั่ว 3,000
ครับ
แล้วลงทุนปุ๋ยเรากี่ขวดคะขวดเล็กๆเลยค่ะ
ปุ๋ย ขวดเล็กขวดเล็กๆนี่ผม
ฉีดไป4 รอบ
4 รอบครับ
รอบละขวดเหรอคะ
ครับรอบละขวด
ก็เท่ากับ 400เท่านั้นเองแต่ได้เงินหลักแสน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วยังเก็บไม่หมด
ครับเก็บไว้หมด
คาดว่าจะเก็บได้อีกกี่รอบคะ
กะว่าประมาณ ยันปีใหม่นะฮะ
โอ้ยันปีใหม่ได้อีกหลายรอบอยู่นะ
น่าจะ หลายรอบครับ
ถึง10 รอบไหมพี่ยันปีใหม่ก็อีกหลายวันอยู่นะ
ปีใหม่แล้วก็ประมาณสัก12อะผมกะว่าประมาณ 12
อีก 12 รอบ
ครับ
โอ้โห คุ้มค่าไหมพี่
ครับคุ้ม
กับการลงทุนใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ถ้าเหมาขวดใหญ่ไปเนี่ยรับรองฉีดได้กันทั้งปีเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ครับนี่ลุงผมลงมาละลงไปเสร็จแล้วผมก็เอาถั่วลงไปหมดแล้วครับผมจะลองใช้ตัวนี้ต่อ
อ๋อตอนนี้นี่มะละนี่เรารื้อแล้วเนาะ
ลื้อครับ
ตอนนั้นไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะมะละเนี่ย
ตอนนั้นไม่ได้ใช้ครับตอนนั้นไม่
เพราะเรารู้ทำไมไม่ได้ใช้คะ
เพราะว่าผมก็ไม่กล้าไงผมว่า
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเพราะมันลงทุนสูงไง
ไม่คิดว่ามันจะดี นะตอนแรกคิดว่าลงทุนสูงใช่ไหมแต่ตอนนี้คิดว่าคุ้มกับการลงทุนไหม
ใช่ คุ้มครับ
ถูก หรือแพงตอนนี้คิดเนี่ย
ใช่
ราคา 2,750 พี่ว่าถูกหรือแพงตอนนี้
ไม่มันก็ไม่แพงอะนะ
ไม่แพงเลยเนาะเพราะมันคุ้มค่ากับการลงทุนแต่เห็นว่าผิวมะละที่พี่ยายปลูกอะใช่ไหมคะผิวสวยมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ สวยสวยครับ
ใช่นั้นคุ้มค่า
ผม ไอ้แปลงนี้ผมได้ลองใช้นะผมใช้อยู่แปลงนู้น
อืม
ก็มันเขียวเลยใบมันเขียวผมก็ว่ามันเปลือกใบหรือเปล่า
อืม
แต่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
<laughs> แต่ไม่ใช่ครับ
ลูกมันกลับดีใช่ไหม
กลับดีครับ
เลิศดังนั้นวันนี้นะคะเราขอขอบคุณพี่มานิตใช่ไหมคะพี่มานิต
ครับ
ใช่
ครับครับ
ใช่ค่ะ
มากๆเลยนะคะที่ให้เรามารีวิวเดี๋ยวเราจะรีวิว
ครับ
ต่อเลยวันนี้ เก็บนี่คะ
นี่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 โอ้เราคอย
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ถือถั่วด้วยถือถั่วด้วย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ถือถั่วด้วย เออ
แต่เลิศมากเลยเนาะ
เนี่ยนะปลายเถาแล้วครับมันฝักมันสวยอยู่อะ
โอ้เออแต่มันยังแน่นอยู่เนาะ
ฝัก ครับแน่นอยู่อะ
แต่ฝักใหญ่แล้วก็แน่นนะเนื้อ
เออ
ครับ
ฝักใหญ่แล้ว
แน่นนะ
ครับแต่มันกรอบครับ
แน่น
ใช่ไหม
กรอบกินนะกรอบ
เออ
ใช่ไหมแม่ค้า
นอก
เออเนี่ย
ชอบโทรสั่งเลยทีเดียวเลิศมาก
ใช่ไหมครับโทรสั่งเมื่อวานโทรสั่ง
แล้วโอ้สุดยอดจริง
งั้น
ครับ
ๆเนี่ย
เดี๋ยวเรา จะถ่ายรูปแล้วขอบทจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ